สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวิธีการลับคมแบตเตอเลี่ยน ถอดฟันมันออกมาครับ ผมจะใช้วิธีการขัดโดยการ ใส่กากเพชรบดวาล์วของมอไซค์ครับ ง่ายๆเลย เนี่ยมันจะมีฝั่งละเอียดกับฝั่งหยาบนะครับให้เราเอาฝั่งละเอียดใส่ครับ เอาแลบลงแบบนี้หากระดาษทรายเบอร์พันครับเบอร์ละเอียดนะ แต่พอดีผม เนี่ย ได้กระดาษทรายเบอร์พันมาพอดีก็เลยเดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการเขาทำยังไง อันนี้ผมจะใช้น้ำมันสนครับถ้าหาก ใครที่ มีน้ำมันก๊าซก็ใช้น้ำมันก๊าซก็ได้ส่วนมากนะผมจะใช้น้ำมันก๊าซแต่ วันนี้น้ำมันก๊าซหมดก็น้ำมันสนก็เหมือนกันเลยครับ ก็เอาเทลงไป เชือบ กากเพชรก็เอาเลียดลงไปเลย เลียดลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นให้เรา คว่ำมันนี้ลงครับ คว่ำหน้าฟันของแบตเตอเลี่ยนเนี่ยลงแล้วก็ถูไปถูมาครับ แบบนี้ อันนี้เป็นแผ่นกระจกนะ เราต้องเอาแผ่นกระจกมาวางเสียก่อนครับมันจะได้เรียบๆอะ เราจะขัดไปให้มันแบบ มันขาวเลยเอาให้มันใสงักเลย หลายคนจะใช้ ไขปลาวาฬนะครับ แต่เราเนี่ยเอาวิธีนี้มันง่ายสุดแล้ว เอาตามของที่เรามีครับ มันจะมีไขปลาวาฬแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอยู่วีนอนนะครับวีนอนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าวีนอนเอาวีนอนมาขัดก็ได้ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ล้างด้วย น้ำมันสนอีกครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ก่อน ต่อไปก็เอาไอ้ตัวใหญ่มา หน้าใหญ่ของมันเนี่ย แล้วก็แลบอันนี้ลงไป กากเพชรครับเอาลงไป หลังจากนั้นก็ขัดครับ ถูไปถูมาแบบนี้ เอากากเพชรออกครับ ใช้แปรงออก เอาน้ำมันสนเนี่ยเทลงไปครับหลังจากนั้นขัดไปเลยครับไม่ต้องใส่ไอ้นี่อีกแล้วนะ ไอ้ตัวนี้ก็ให้เราเช็ดออกครับ เช็ดออกปุ๊บแล้วก็เอาไปขัดได้เลย รอบนี้ครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมจะขัดอยู่2รอบก็คือรอบที่ใช้กากเพชร แล้วก็ใช้น้ำมันสดเนี่ย ผมจะเอาเป็น ขั้นตอนสุดท้ายครับ ต่อไปเราก็มาตบท้ายด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผลครับ เพื่อที่จะล้างคราบสกปรกนะ ล้างพวกคราบน้ำมันด้วยครับ ใส่ ใบตัดครับลงไป วางตำแหน่งให้ดีครับ หยอดน้ำมัน เอาน้ำมันจักรครับหยอดลงไปนิดหน่อยฮะ ต่อไปให้เราทำการ วางไอตัวใบนี้ลงไป ฟันมีดครับ แล้วใส่น็อตครับน็อตเนี่ยอย่าเพิ่งขันแน่นนะ ให้ขันพอดีพอดีซะก่อนนะ ไม่แน่นและไม่หลวมเกินไป เสร็จแล้วให้เรามาดูใบมีดนะครับเนี่ยห้ามเอียงแบบนี้เห็นไหม ห้ามเอียงห้ามเฉียงนะครับต้องอยู่ตรงๆ
มาดูร่องฟันนะครับฟันมันต้องสม่ำเสมอกันนะสม่ำเสมอกันแบบนี้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยห้ามเฉียงขึ้นเป็นอันขาดนะครับ ฝั่งซ้ายห้ามเฉียงฝั่งขวาก็ห้ามเฉียงนะครับเมื่อประกบกับเข้าไปแล้วนะครับ ทั้งสองตัวตัวล่างและตัวบนมันต้องสม่ำเสมอกัน ต้องสม่ำเสมอกันให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะได้นะครับเท่าที่จะได้แล้วขันน็อตล็อกให้แน่นนะขันน็อตล็อกให้แน่นเดี๋ยวผมจะมาลองตัดให้ดูว่ามันจะตัดเข้าไหม มาครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เทสให้ดูเดี๋ยวอันนี้เป็นด้ายผูกแขนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาตัดด้ายผูกแขนให้ดู ดูความคมนะครับ เนี่ยฮะ ก็ตัดขาดปืดขาดปืดเลย มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับวิธีการฝนแบบนี้ เนี่ยฮะ เนี่ย ถ้าหากใครที่กำลังหาวิธีนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ได้ นี่ครับ สำหรับร้านคนที่ห่างไกลจากตัวเมือง หรือห่างไกลจากร้านลับคมนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้แก้ไขแทนนะครับ อันนี้คือประกอบกลับเข้าไปแล้วไม่กินนะครับ ไม่จิกเนื้อจิกอะไรนะครับ